ของขลังคนธาตุน้ำ พลังแห่งการปรับตัวและเสริมโชคลาภ ตำราไสยเวทและโหราศาสตร์โบราณ ต่างยืนยันหลักการสำคัญที่ว่า คนเราล้วนมีธาตุกำเนิด ที่หล่อหลอมวิญญาณ เพื่อกำหนดทิศทางพลังงาน และคุณลักษณะที่โดดเด่นของแต่ละบุคคล และในบรรดาธาตุทั้งหลายธาตุน้ำคือพลังแห่งการเคลื่อนไหว การปรับตัว และความลึกซึ้งทางอารมณ์ ผู้ที่ถือกำเนิดภายใต้อิทธิพลของธาตุน้ำจึงเป็นคนที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ ความเมตตา และสัญชาตญาณลึกซึ้ง พลังของน้ำคือ ความเย็น ความสงบ และการปรับตัวที่ยอดเยี่ยม น้ำสามารถไหลไปได้ทุกที่ และสามารถกลายเป็นทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นไอน้ำ เมฆ หรือน้ำแข็ง ซึ่งสะท้อนถึงความยืดหยุ่นของผู้ที่มีธาตุน้ำ โดยเหตุนี้ ของขลังที่ตรงกับธาตุน้ำจึงถูกเลือกสรรมาเพื่อช่วยเสริมพลังงานที่เกี่ยวกับการไหลเวียน และการเข้าถึงจิตใจผู้คน ได้แก่ เมตตามหานิยม โชคลาภ การเงิน และการสื่อสาร ของขลังเหล่านี้จะช่วยขยายเสน่ห์และความสามารถในการเจรจาต่อรองให้ลื่นไหล เหมือนสายน้ำ จึงเหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องพบปะผู้คนทำงานที่ใช้เสน่ห์ บริการ หรือการเจรจาต่อรองเป็นหลัก การบูชาของขลังธาตุน้ำคือการเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีวันหมดสิ้น
ลักษณะนิสัยของผู้มีธาตุน้ำ ผู้มีเสน่ห์และผู้ให้คำปรึกษา ผู้ที่มีธาตุน้ำเป็นธาตุกำเนิด มักมีบุคลิกที่ลุ่มลึก และเต็มไปด้วยความสามารถในการปรับตัว จิตใจของพวกเขานั้นอ่อนโยนและอ่อนไหว แต่ในขณะเดียวกันก็มีความลึกซึ้งในการทำความเข้าใจอารมณ์ และความรู้สึกของมนุษย์ได้อย่างซับซ้อนทำให้พวกเขามีความสามารถพิเศษในการเข้าถึงจิตใจผู้อื่น พวกเขามีเสน่ห์โดยธรรมชาติ และมีวาทศิลป์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้คำพูดมีความน่าฟัง และมีอิทธิพลต่อผู้คนในวงกว้าง พวกเขารู้จักใช้คำพูดและอารมณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้เป็นที่รักใคร่ และได้รับความเมตตาจากผู้อื่นง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขามักเป็นผู้ฟังที่ดี และเข้าใจผู้อื่นเก่ง จึงมักถูกยกให้เป็นที่ปรึกษา เพื่อนที่ดี หรือเป็นผู้ประนีประนอมในทุกความขัดแย้ง เพราะสามารถมองเห็นสถานการณ์จากมุมมองที่หลากหลายได้ นอกจากนี้ คนธาตุน้ำยังมีความคิดสร้างสรรค์สูง ชอบศิลปะ ดนตรี หรือสิ่งสวยงามต่างๆ ในชีวิต มักแสวงหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขทางจิตวิญญาณและอารมณ์ อย่างไรก็ตาม ข้อควรระวังคือ พวกเขาควรฝึกสมาธิเพื่อให้ใจนิ่งเหมือนน้ำในบึง ไม่ควรปล่อยให้จิตใจไหลไปตามอารมณ์มากเกินไป เพราะความแปรปรวนทางอารมณ์ที่รุนแรง อาจทำให้ชีวิตขาดเสถียรภาพได้
ของขลังที่เหมาะกับคนธาตุน้ำ พลังแห่งการไหลเวียนและเมตตา ของขลังเหล่านี้มีลักษณะที่เชื่อมโยงกับความสงบ การซึมซับ และการไหลเวียนของพลังงาน 1. พระปิดตา ปิดตา ปิดหู ปิดปาก เพื่อเก็บพลังภายใน คุณวิเศษ เป็นเครื่องรางที่เน้นการเสริมโชคลาภทางการเงิน และเมตตามหานิยม โดยอาศัยหลักการของการเก็บพลังงานและสมาธิภายใน พลังธาตุน้ำ เชื่อว่าเหมาะกับผู้มีจิตอ่อนโยน แต่ต้องเผชิญกับโลกภายนอก ช่วยป้องกันภัยและสิ่งไม่ดีทางจิตใจ รวมถึงช่วยเสริมความสงบและสมาธิ เปรียบเสมือนการทำให้น้ำในใจใสและนิ่ง 2. พญานาค ผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำและทรัพย์สมบัติ คุณวิเศษ พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินใต้บาดาล มีคุณด้านเสริมโชคลาภ การเงิน และอำนาจทางจิตวิญญาณ พลังธาตุน้ำช่วยให้คำพูดมีน้ำหนัก มีเสน่ห์ในการเจรจาและดึงดูดทรัพย์สินที่ไหลมาอย่างต่อเนื่องเหมือนสายน้ำ เหมาะกับคนทำธุรกิจ ค้าขาย หรืองานบริการที่ต้องใช้คำพูด 3. ปลากัด หรือปลามงคล เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความยืดหยุ่น เสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม และช่วยให้ชีวิตราบรื่น พลังธาตุน้ำช่วยให้ชีวิตมีผู้คอยอุปถัมภ์และในบางตำราใช้ปลาบูชาน้ำเพื่อแก้ฮวงจุ้ยทางการเงิน หรือทำให้กระแสเงินทองไหลเวียนคล่องตัวไม่ติดขัด 4. เหรียญหลวงพ่อเงิน พลังแห่งเงินทองและความมั่งมี ชื่อของท่านสื่อถึงพลังแห่งเงินทองและความมั่งมีโดยตรง เป็นเครื่องรางที่เน้นการเสริมโชคลาภ การเงิน การค้าขาย พลังธาตุน้ำช่วยให้การเงินไหลเวียนไม่ติดขัดเหมือนสายน้ำ ไม่มีการเก็บนิ่ง แต่มีการหมุนเวียนที่ดี นิยมพกติดตัวในกระเป๋าสตางค์หรือหิ้งพระที่มีน้ำเพื่อเสริมพลังธาตุน้ำให้เข้มแข็ง 5. พระแม่คงคา คือเทพีแห่งสายน้ำและความบริสุทธิ์ คุณวิเศษ คือเทพีผู้ควบคุมและประทานพรจากสายน้ำ มีคุณด้านคุ้มครองชีวิตให้ร่มเย็น และชำระเคราะห์กรรมที่เป็นอุปสรรคทางใจ พลังธาตุน้ำช่วยเพิ่มความสงบทางใจ ทำให้ผู้บูชามีน้ำใจและเมตตาเพิ่มพูนจนกลายเป็นที่รักของผู้คนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว เคล็ดลับการบูชาของขลังธาตุน้ำ การทำจิตให้เป็นวารี เพื่อให้พลังงานของของขลังธาตุน้ำทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บูชาควรยึดหลักการที่สอดคล้องกับการไหลเวียนและความสงบ เครื่องบูชา ควรบูชาด้วยน้ำสะอาดเป็นหลัก พร้อมกับดอกไม้สีฟ้า ขาว หรือชมพูอ่อน ซึ่งเป็นสีแห่งความเย็นและเสน่ห์ การบูชาด้วยไฟ จุดธูป5ดอก หรือเทียนสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีของธาตุน้ำ เพื่อเป็นแสงสว่างนำทาง การวาง ควรตั้งของขลังใกล้น้ำ เช่นใกล้แจกันดอกไม้ น้ำมนต์ หรือบ่อน้ำเล็กที่หากทำได้ เพื่อให้พลังของธาตุน้ำรอบข้างช่วยเสริมพลังงาน การพกพา หากพกติดตัวให้ไว้ด้านขวาของร่างกาย ตรงข้ามกับธาตุดิน ตามหลักความเชื่อที่ว่า ด้านขวาคือด้านแห่งการให้และการไหลเวียน พลังจะหมุนเวียนและส่งเสริมเสน่ห์อ่อนโยน บทส่งท้าย ความศรัทธาคือกระแสน้ำ ของขลังธาตุน้ำไม่ใช่เพียงเครื่องราง แต่คือสัญลักษณ์ของการไหลเวียน ยิ่งน้ำใส ใจสงบ และเปี่ยมด้วยเมตตา ของขลังก็ยิ่งทรงพลังแห่งโชคลาภและเสน่ห์ให้เต็มเปี่ยม